เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ For Honor นั่นเอง อ่า อันนี้เป็นแบบเล่นโหมด สี่ต่อสี่ นะครับ สำหรับตัวเกมนี้ วันนี้ก็เพิ่งเปิดให้เล่นเป็นแบบ Closed Beta นะครับ สำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่นะ ก็ลองไปขอคีย์แล้วก็โหลดเข้ามาเล่นกันดูนะครับ สาม วันนะครับ เวลาในการ Closed Beta นะ ตัวเกมก็ประมาณนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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  เฮ้ยจะเอ้ยบล็อก โอ้โห อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบล็อก โอเค อึ๊ส ตาย เฮ้ย ดิฟหลบ เฮ้ย เสียบ ชึบ ตายซะ เออนั่นแหละ ตายเอง <coughs> อันนี้ผมเล่นเป็นโหมดออนไลน์นะ อ่า เดี๋ยวนะ มัน โอเค เกิดก่อน เป็นโหมดออนไลน์ สี่ คนนะครับ สู้ สู้กับบอทนะ ตะลุมบอล คือจะเป็นตัวเนี่ยครับ ตัวผู้เล่นเองอะ สี่ คนนะครับ ที่เหลือเป็นกองทัพ อ่า เดี๋ยวจะไปแนะนำให้ดูกันในตัวของโหมดฝึกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็มาทดสอบกันดูก่อน เป็นโหมดตะลุมบอลนะครับ โดมิเนียน สี่ต่อสี่ นะ โดยที่มีกองทัพด้วย ยึดจุด Capture Point ต่างๆ แต้มทางมุมขวาบนนะครับ ฝั่งไหนเต็มก่อนก็ชนะนั่นเอง โอเค ร่วงอีกหนึ่ง ชึบ ชึบ ยูมูฟซะ นี่นะ เอาสิ ตัวเหรอ บล็อกเหรอเอง ตกตายไหม เรียบร้อย ไม่มีตกตายด้วยเว้ย โอเค เราจัดการลิ้วล้อก่อนโชว์โชว์ก็ให้ เฮ้ย เดี๋ยว ลิ้วล้อมันล็อกเป้าไม่ได้นะครับ เราจะล็อกเป้าได้แค่ตัวของแม่ทัพเท่านั้น วิ่งวน ปึ๊บ ฟัน เออ เหลือจุด C ที่ยังไม่ได้แคป โอเค เดี๋ยวผมไปหาจุด C ก่อน ทางนู้นเหรอ ไปทางไหนได้ ทางนี้นะ วิ่งไป ได้แล้วนี่ โอ้โห เย่หน่อย ไปไป เราไปลุยต่อ มันมาแล้ว ปึ๊บ ฟาด ฟาด อารมณ์เหมือนสามก๊กนะ แต่แบบระบบการเล่นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆนะ <laughs> โอเค อื้ออื้อเดี๋ยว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  เฮ้ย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 เดี๋ยวโอ้ เยอะมากเยอะมาก ตัวที่ผมเล่นนี่มีชื่อว่า Peacekeeper นะครับเป็นอ่าของเผ่าไนท์นะสายอัศวินนะเออเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห หันมาเจอตอนะจะตายเอา มันไปไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรา ผมก็จะตายว่ะสู้ลูกน้องไม่ไหวแล้วเลือดไม่มี ไม่ยอมตายเว้ยปาดคอให้หมด อืออือแล้วก็อัพด้วยไม่รู้ฟาดก่อนค่อยว่ากัน ดีที่ว่าเจ้าพวกนี้มันมันไม่พอที่จะฆ่าผมได้นะอืออือ แต่ไม่น่าหมดเดี๋ยว รีแป๊บ เอาโซนคืนกันมาก่อน ใช่ไหม อันนี้ใครมาวะเนี่ยโห เฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมาเล็งกันอย่างนั้นอ่ะ เร็วกว่าอือหือไม่ได้มันไวกิ้งนะมันตีสวนได้ โหดว่ะไวกิ้งพวกนี้นี่ กันเร็วๆปึ๊บ ไปกดผิดโอเควิ่งไป ปุ่มอ่าปุ่มบังคับนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีการบล็อกนะครับบล็อกแล้วก็โจมตีเบาโจมตีหนักแค่นั้นกลิ้งนะครับ ค่อนข้างที่จะ basic basic อยู่ อ่าทางไหนอีกแล้วตรงนี้แหละแม่งตะลุมบอลอยู่แถวเนี้ยเราเราแจมก่อน ฮึบเสียบชึบโอเค ไปซะ อุ๊บเซต เราเป็นมือสังหารเราต้อง last shot <laughs> หมดละใช่ไหมหัวหน้ามันหมดแล้วนะ จุด C จุด C กันนะผมไปจุด C กัน วิ่งไปวิ่งไปที่จุดโซน C กัน ปึ๊บ ไม่มีใครอยู่เฝ้าเสร็จเราแคปมา โชะอ่ะ เจอแล้ว เอ็งตายตาย <laughs> หันหลังให้เราใช่ไหมเข้าทางสิบอกเลย วิ่งวนแคป อื้ออื้อ เสร็จไปอีกหนึ่ง ฮึบทางนู้นก่อนมาโซนซีโซนซีมีคนมาเปรี้ยวโซนซี มันไปไหนแล้ว เอาคืนกันแล้วกัน มาดิเหรอ ไปแล้วเว้ยโอเคช่างมันเราได้คืนกลับมาอ่า ได้ฮิวด้วยไปต่อ มี skill ผมมี skill ด้วยว่ะเดี๋ยวนะ skill มาวะเอ้าชนะแล้วป่ะเนี่ย ปึ๊บ โดนระเบิดตูมเรียบร้อย ทางนี้มีเหยื่อทางนี้มีเหยื่อทางนี้มีเหยื่อ ฮึบเสียบตูด เอ้ยแม่งวิ่งหนี เออตายไปเฮ้ยเดี๋ยวทางไหนเนี่ย โอ้รีร้อนนี่ว่ะ ปาดเข้าให้อื้อ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห ฝั่งมีงี้ด้วยว่ะโซน A เหรอข้างบนข้างบนปีนบันไดปีนบันไดฮึบไป เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวถอยถอยโอ้โหปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอะไรของเองโอ้โหทวนยาวว่ะ ฮึบเสียบชึบอ่า เฮ้ยบล็อกบล็อก ฟาดมัน ฟาดอีก เฮ้ยเฮ้ยบล็อกไอ้บล็อก บล็อก บล็อก เอาคืนเออ เออโดนเว้ยโดนเว้ยเฮ้ยจุ๊บอ่ะเฮ้ยบล็อกโอ้โหนิดเดียว เลือดเรามาไม่เต็มเลยนะเสียเปรียบมันโอ้โหเซ็งแล้วว่ะ เจ็บใจนัก แต่ก็ชนะนะโอ้โหถ้าชนะโคตรทุเรศ <laughs> ยังไม่เกิดนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ จะออกไปให้ดูหน้าต่างของ interface กันเล็กน้อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้เราเปิดตัวแบบแปลกๆนะไม่ได้เปิดตัวด้วยหน้าต่าง interface นะเราเปิดตัวใน gameplay ไปเลยนะ ก็นี่ครับเลเวลประมาณนี้นะ ได้ R นะครับคือพอจบแล้วมันก็จะได้เป็นสุ่มของรางวัลมาให้เรา สามารถใช้ในการอัปเกรดได้นะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ Gillian Blade เป็นดาบของอะไรก็ไม่รู้แหละ ใส่ได้ด้วยแฮะใส่แล้วผมจะได้ Defense มากขึ้น Attack น้อยลงอ๋อ นี่น้อยลงนิดหน่อยเองอะใส่ดูก็ได้ติดติดไป แล้วก็ไหนเอ่ย ตัวเกมสามารถเล่นได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็จอยนะครับอันนี้แต่ผมเสียบเป็นจอยเล่นนะแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ ออกตรงไหนวะเดี๋ยว next match แล้วก็โอเค ออกไปที่ World Map อ่าตรงนี้จะเป็นเรื่องของระบบ multiplayer นะครับอันนี้จะเราสามารถเลือกโหมดการเล่นได้เลยที่ผมเล่นเมื่อกี้คืออันนี้นะ สี่ วี สี่ Dominion นะครับเป็นแบบกองทัพตะลุมบอลกันนะ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นทางนี้ สอง สอง Brawl อันนี้ก็จะเป็นการสู้กันแบบ สอง สอง นะครับโดยที่ไม่มีกองทัพอะไรเลยนะ แล้วก็จะเป็น Duel ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง เลยนะครับอ่า ก็จะมีให้เลือกก็จะมีให้เลือกเหมือนกันหมดนะครับว่าเราจะสู้กับคนด้วยกันเองหรือว่าสู้กับบอทอ่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เช่นกัน แบบนี้นะครับอ่าเล่นโหมดนี้จะเป็นได้เลเวลด้วยนะครับสำหรับโหมด Multiplayer ก็มีอะไรอีก อันนี้จะเป็น quest ครับอ่ามี quest ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นี่ครับอ่าอันนี้คือ สองอันบนนี้จะเป็นของ Daily นะครับเขาจะมีเวลานับถอยหลังบอกเราเลยนะอ่าส่วนข้างล่างนี้ก็ตามเวลานะครับ มีเวลาเหลืออีก สามสิบแปด ชั่วโมง นะครับผมก็ทำขึ้นมานิดหน่อย อันนี้ก็บอกว่าให้เราฆ่าเนี่ย สี่ร้อย soldier นะครับ ก็คือจะพวกลูกกระจอกอะสี่ร้อย ตัวอะไรประมาณนั้น อี เอ็กซ์ พี พวกนี้จะได้เป็นค่า experience point นะครับ ก็คือเลเวลนั่นแหละ แล้วก็จะเห็นทางฝั่งขวา extra reward หนึ่งร้อยเนี่ยเป็นเงินนะครับ เงินในเกมสามารถเอามาใช้ซื้อ ของต่างๆได้ ซึ่งของต่างๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าอันดับแรกเวลาที่เราเข้ามาในหน้าเกมมันก็จะเป็นหน้านี้แหละ เมนูของมันเลยนะ ก็คือ multiplayer ก็คืออันนี้แหละที่ผมเพิ่งให้ดูไปเมื่อกี้นะครับอันนี้คือเป็น multiplayer นะ แล้วก็ quick match นี่ก็จะเป็นการเข้าแบบรวดเร็วนั่นแหละ คือเข้าของ multiplayer นะครับ custom เนี่ยเราสามารถมาสร้างเล่นกันเองได้กับเพื่อนนะครับ หรือว่าสร้างบอทมาสู้ด้วยก็ได้นะครับ เป็น custom สร้างกฎสร้างอะไรได้ด้วยอ่า ประมาณนั้น ตรง how to play เนี่ยจะเป็นเรื่องของโหมดฝึกในตอนแรกเลยนะครับพอเราเข้าเกมมาตอนแรกเขาจะพาเราฝึก practice ตรงนี้ก่อนอยู่แล้วนะครับอ่า เป็นการฝึกทั้งนั้นเลยตามนั้น มีฝึก duel ด้วยนะครับ บอทก็ไล่เลเวลไป บอทเลเวลศูนย์เนี่ยก็จะเป็นบอทโง่ๆนะครับยืนให้เราตี ส่วนบอทเลเวลหนึ่งก็จะสู้กับเราปกติครับอ่าตามนั้น แล้วก็แท็บต่างๆก็จะประมาณนี้ มีแท็บ social profile เราแต่ง option store นี่ก็นั่นแหละครับ สั่งซื้อเกมนะอ่า custom ตัวนี้ครับที่จะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้ก็คือเป็นฮีโร่นี่เองนะ ตอนแรกนั้นเกมจะมาแค่ สาม อาชีพนะครับ ก็คือตัวนี้ Warden แล้วก็เอ้ Rider แล้วก็ Kensei อ่ะ สามตัวนี้นะครับที่มาที่เหลือก็มาปลดล็อกเอา ก็ใช้แค่ ห้าร้อย นะครับอ่าใช้เงินในเกมแค่ ห้าร้อย ซึ่งตอนแรกพอเราฝึกไอ้เจ้าโหมด practice เสร็จอะเขาให้มา สองพัน อยู่แล้วครับอ่า ที่เหลือก็มาปลดล็อกเล่นเอา ก็ประมาณนี้ที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Peacekeeper นะเข้าไปดูกันหน่อย customize ได้ครับอ่า แต่ก็ต้อง drop ของมาได้ก่อนนะครับ ถึงจะ custom ได้นะ ตามนี้เลยเนี่ยเมื่อกี้ผม drop อันนี้มาอ่าตอนแรกเป็นดาบเล่มนี้ คราวนี้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นะอ่า custom ได้นะครับ แล้วก็มี เปลี่ยนสีได้นิดหน่อยอ่านี่ครับ สามารถเปลี่ยนสีตัวละครเราได้สามแบบนะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนฟรีอยู่แล้ว แต่งส่วนต่างๆได้ครับอ่าโอเค มีอะไรอีกไหนดูซิ แล้วก็เป็นของ ability อ่า อันนี้เป็นท่า Q move นะครับ มีสองท่าอยู่แล้ว ถ้าเป็นท่านี้ต้องปลดล็อกเอาด้วยราคา ห้าพัน นี่ ตามนั้น emo ก็มีนะครับ อ่า มี emo ก็ใช้ในเกมนั่นแหละเมื่อกี้นี้ แล้วก็ นี่อีกท่าหนึ่ง <laughs> นี่ต้องซื้อ สามพัน ตามนั้นราคามีบอกเลยนะ skill ล่ะ อ่า skill เดี๋ยวนะ ต้องกดเข้าไป อ๋อ ต้องปลดล็อกครับ อ่า ตามนั้นด้วยนะ skill เงื่อนไขก็น่าจะเป็นในเกมนะครับ เออ อย่างเมื่อกี้ผมใช้ไอ้ท่านี้ได้ไปทีหนึ่งนะโดนระเบิด เออ ตรงนี้ยังไม่ได้ศึกษานะครับ ว่าทำยังไงถึงจะใช้ได้ครบนะ มันเป็นดาวบอกมานะครับ คิดว่าจะต้องเก็บแต้มในการฆ่าไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ แล้วมันก็จะใช้ใช้ skill ต่างๆได้นั่นเองนะ มีอะไรอีกไหม อันนี้มันอะไรอ่ะ อ่า เป็นการปรับแต่งรายละเอียดปลีกย่อยเลยนะครับเนี่ย อ่า ไหน ถ้ากดเข้าไปล่ะ อ๋อ ลายชุดเราครับ อ่า ค่อนข้างใส่ใจกับการแต่งตัวเหมือนกันนะในเกมนี้ เออ มีแต่งแบบละเอียดได้เลยครับ อ่า ถ้าใครว่างๆนะ ตัวนี้ครับสามารถใส่ได้ อันนี้ไม่ล็อก แต่พวกที่ล็อกนี่ก็ต้อง มันมีเงื่อนไขอะไรในการปลดล็อกวะไม่ได้บอกแฮะ เออ นั่นแหละ แต่เยอะเนี่ย ล็อกบานเลย แล้วก็จะมีเรื่องของสีเนี่ยครับ สีปรับแต่งได้หมดเลยนะ เรื่องของสีด้วยนะครับ อ่า ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวครับสำหรับการแต่งตัวของเกมนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้ไม่อะไรนี่เป็นพวกชุดครับ อ่า อันนี้เป็นคล้ายๆว่าเอาเงินที่เราได้มาเนี่ยแหละ สุ่ม อ่า สุ่มซื้อนะครับ สุ่มซื้อของ ต้องพูดว่าซื้อ ซื้อแล้วก็สุ่มออกมาสินะ เออ นั่นแหละ มีทั้งเนี่ยครับ อันนี้เป็นของชุดเกราะ เป็นของอาวุธ แล้วก็มีแบบพรีเมียม ก็ได้ของมาตกแต่งตัวละครเราเพิ่มเติมนั่นเอง ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็น achievement ต่างๆ พวกนั้น อันนี้เขาก็จะบอก อ่า move set นี่มีบอกด้วยครับว่าท่าต่างๆ กดใช้ยังไงนะครับ มีไม่กี่ท่าหรอกครับนะครับ ปุ่มกดมีไม่ยุ่งยากนะ ก็คือผสมผสมคอมโบเข้าด้วยกันนั่นแหละ อารมณ์คล้ายๆสามก๊กครับ อ่า แต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะไม่ โอ พี เกินไปนะ เออ แล้วก็มีให้ดูด้วยครับ อ่า มีวิดีโอให้ดูกันด้วยนะ ว่า basic การโจมตีต่างๆเป็นยังไง นี่เป็น basic นะครับ แล้วก็จะมีขั้น advance ด้วย นั่นเองนะ อ่า แต่ละตัวสามารถกดดูได้หมดนะครับ เหมือนกันหมดนะ เนี่ยครับ ได้หมดเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ For Honor ในช่วง Closed Beta นะครับ ตอนนี้เขาเป็นแค่ช่วง Closed Beta อยู่นะ เป็น Pre-release ออกมาให้ได้ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อเกมนี้และอยากลองนะครับ ตัวเกมนี้เป็นของบริษัท Ubisoft ด้วยนะครับ อ่า Ubisoft ต้องใช้ Uplay ในการเล่นนะครับ ไม่ใช่ Steam นะ ก็ตัว อ่า ตัวที่ใช้ Running Game เนี่ยคือเป็นของ Uplay นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ part นี้เนาะ ก็เป็นแนะนำตัวเกมคร่าวๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ให้ดูgameplay กันเข้าไปแล้วนะครับ อ่า multiplayer เนี่ยก็กดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ พอเราเข้าเกมมาครั้งแรกนะ แล้วก็เราก็เลือกโหมดเลยครับว่าเราจะเล่นกับคนด้วยกันเอง อีกฝั่งก็จะเป็นคนอ่ะกับกับหรือว่าเล่นกับบอทอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้นะ อ่า แล้วก็ในรายการของคนที่เล่นมาครั้งแรกเข้ามาเขาจะเป็นโหมดฝึกก่อนอยู่แล้วครับ แล้วพอเราฝึกเสร็จเราสามารถเข้าไปฝึกใหม่ก็ได้ครับ ถ้าเราอยากจะฝึกอีกครั้งนะสำหรับตัว practice นะครับเขาจะมีให้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูกันสักหน่อยก็ได้ อ่าเป็นธรรมดานี่แหละ อ่าลองดูกัน ก็ตัวที่ยังไม่เคยเล่นก็จะเป็นเจ้านี่ ซื้อมาเฉยๆนั่นแหละ โนบุชินะครับ ใช้เคียวยาว ที่เราโดนมันฆ่าตายเมื่อกี้นี้ ระบบเกมผมว่าถือว่าโอเคนะครับ เล่นได้ลื่นไหลดีแล้วก็มีความสนุกมากเลยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเราได้เล่นกับเพื่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็น อ่า จะบอกว่าเป็นเกมแนวไหนวะเนี่ย <laughs> เป็นแนวแอคชั่นนะครับ แอคชั่นกึ่ง strategy นะครับ อ่า เพราะว่าต้องมีแผนการเล่นแผนการรบด้วยนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ จะมีจุด capture point ต่างๆนะครับ สองจุดนะครับ ที่เป็นจุดโดดๆให้ตัวฮีโร่แม่ทัพเนี่ยไป fight กันนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดกึ่งกลาง map ที่จะเป็นกองทัพทั้งสองนะครับ ที่เราต้องถล่มกองทัพฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ทัพของเรานั้นดันเข้าไปในเขตฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อ่า อันนี้ครับ ตัวโหมด Practice นะครับ ก็จะมาอย่างนี้เลยนะ สอนแล้วครับว่าเราให้ทำอะไรบ้าง อันนี้ก็ให้ฝึกล็อกเป้า อ่า ล็อก ล็อกเสร็จให้ย้ายเป้านะครับ ฝึกล็อก ฝึกย้ายนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกมันก็จะ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค ฝึกต่ออีก ปึ๊บ ถ้าเราไม่ได้ล็อกอยู่นะมันก็จะมั่วซั่วนะ ไม่ได้ล็อกอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค ล็อก แล้วไงต่อ อ่า change your guard to top ไม่ใช่สิ Keep practice stand change your guard to top left อ๋อ โอเค นี่ครับ เวลาล็อกเป้าแล้วตัวเราจะอยู่ในสถานะตั้งการ์ดนะครับ เออ ที่ผมเล่นเมื่อกี้ ก็เลื่อนการ์ด นี่คือการ์ดบน การ์ดซ้าย อ่า แล้วก็การ์ดขวาตามนี้นะครับ มีสาม สามการ์ดนะ นั่นแหละ อันนี้เป็นพวกตัวที่แบบว่าเขาจะตั้งการ์ด auto อยู่แล้วนะ แต่อย่าง Peacekeeper ที่ผมเล่นเมื่อกี้มันไม่ใช่เป็นการการ์ดนะครับ มันจะเป็นการบล็อกกึ่งกึ่ง parry นะ คือกดแล้วมันไม่ได้ค้างครับ ต้องการ์ดจังหวะด้วย เออ เล่นยากพอสมควรเลยที่ผมลองเล่น คือถ้าเรากดแล้วมันไม่โดนเนี่ยก็โดนฟาดจังๆไงนะ ไม่สามารถบล็อกเอาไว้ต่อได้นะครับ ตัวนี้แต่พวกนี้เขาเป็นสายแบบว่าตั้งการ์ดรอไว้เลยนะ ก็ค่อนข้างง่ายทีเดียว มาดูกันต่อ นี่เป็นโหมดฝึกให้ทำอะไรให้บล็อกจากทางด้านซ้ายสองครั้งจัดไปพัวมาอีก อันนี้เราตั้งการ์ดเฉยๆไม่มีอะไรครับ มันก็มันก็ตอบโต้เองนะครับ อ่าฮึบอุ้ยมันไปทำไม่ทัน <laughs> มาฮึบขวาอีกที่ ฮึบโชว์มา อะไรอีกข้างบน ฮึบนี่นะฟาดมาเลยหนู อึ๊บนี่โอเคอะไรอีกอ่ะอ๋อคนนี้ให้บล็อกเองละเฮ้ยมันตั้งท่าทางนั้นแล้วก็กันทางนี้รอเห็นไหม เป็นไงมันโยกมาขวาเราก็มาขวามาสิมาสิ เอ้ยจะซ้ายเอ้ยเกือบไปโอเคเป็นยังวะ โอเคหมด ไปสู่ขั้นต่อไปครับ คราวนี้จะเป็น attacking อ่าโอเคให้เราโจมตีแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ต้องเป็นการล็อกเป้า ปกติเรายืนอยู่เฉยๆมันจะเป็นการกาดนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าเรากดโจมตีมันก็จะโจมตีแล้วครับตามทิศทางที่เรากาด อย่างตอนนี้ผมตั้งไว้ซ้ายเขาให้เราโจมตีด้วยการโจมตีเบา ปึ๊บเนี่ยมันก็โจมตีจากฝั่งซ้ายนะครับเป็นอย่างนี้ถ้าผมตั้งขวามันก็จะเนี่ยครับโจมตีเข้าทางด้านขวา การโจมตีซ้ายขวาบนเนี่ยมีผลยังไงมีผลกับการกาดของศัตรูครับอย่างตอนนี้มันกาดบนถ้าผมโจมตีบนจะโจมตีไม่เข้าเห็นไหมอ่า เนี่ยครับต้องเล็งทิศทางกันด้วยนะครับในการโจมตีค่อนข้างใช้การวางแผนเหมือนกันอย่างนี้ผมจะฆ่ามันให้ตายผมต้องนี่แหละต้องไปทางที่มันไม่กาด ปึ๊บ ปึ๊บ ตาย โอเค อะไรอีกไหมมาอีกตัวแล้ว อันนี้โจมตีหนัก จัดไป เดี๋ยวล็อกก่อน มา ปึ๊บ ขวา เออแม่งบล็อกหันมาตาม หันตาม หันตามใช่ไหมเอง หันตาม ขวาเสร็จ ทุบหัวเอาสิการบน ปาดซ้ายอ่าตายซะแล้ว แหม ปุ๊บ โอเค ไปต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นโหมดโหมดฝึกนั่นแหละครับ เริ่มเกมเข้ามาทุกคนจะได้เข้ามาที่ฉากนี้นะครับ แต่จะไม่ใช่ตัวละครตัวนี้นะ อ่า นี่ผมก็มาเล่นให้ดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวเกมของเกมนี้นะครับ สำหรับกราฟิกที่เห็นเนี่ยผมปรับอ่ายังไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับ เข้ามามันก็เซตมาให้ที่ประมาณ medium นะครับ ก็ถือว่าใช้กราฟิกใช้ทรัพยากรเครื่องไม่ค่อยเยอะนะครับ ถือว่าโอเคเลยอ่า ไม่ได้กินเครื่องเท่าที่คิดครับ เดี๋ยวนะนี่ผมต้องสู้กับมันเพื่อยึดจุดอ่ายึดจุด capture point จุดนี้ โอเค ฮึบ ฮึบฮึบ ฟาดมาฟาดไม่ฟาดบล็อกอึดอ๋ออีกทีอึดเอ้ยเอ้ยไม่เอ้ยหมดนะหมดนะเฮ้ยมาอีกอึบเออ เออ เอาคืน โอ้โหแม่งกัน มันนี่เลยเองนี่แน่นี่แน่ มามายังไงฮึบ อีกทีอึบอ๋อ ฮึบ ฮึบเตะ ฟาด ฮึบจ้าเฮ้ยอือ ฮึด อ่ะแม่งบล็อกเฮ้ย เฮ้ยอือ ฮึดจ้า อะไรวะ บล็อกจังเรา โอเค แล้วก็ยืนอยู่ในจุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ยึดมาได้ครับประมาณนี้อ่า ถัดไปทีนี้ตรงกลางที่ผม เล่นให้ดูกันเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นกองทัพตีกันนี่แหละ เรากิ้งได้โอเค นี่ไม่อะไรครับเราก็เข้าไปป่าชาดะไอ้โดนเบรก หัวหัวอย่างเดียว เจ้าพวกทหารริ้วล้อเนี่ยเราไม่สามารถล็อกเป้าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับโจมตีอย่างเดียว ระวังเมื่อว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ตรงกลางดงอ่ะแล้วเราโดนโจมตีกลับมาแล้วก็กิ้งหลบนะครับแค่นั้น นะครับเรากิ้งได้นะกิ้งออกได้ เดี๋ยวสิโอ้โห นี่เป็นโหมดฝึกนะเลือดแล้วไม่ยุบจริงๆเมื่อกี้เลือดผมยุบไปเกือบตายแล้วมั้ง <laughs> จอแดงกันนะเมื่อกี้นี้ ครับฆ่ามันให้หมดนะครับทำให้ทหารฝั่งเรานั้นดันออกไปได้นะ ดูกัน เฮ้ยย่า อึสอึส อึบอึบ อึบไล่ไปเรียงตัว ออกไปให้หมดออกไปให้หมด เหวี่ยงเข้าไป อื้อ อื้อ combo ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ท่าทางมันเปลี่ยนให้เองอะ <laughs> เนี่ย โอเค เราได้จุดมาแล้วที่เหลือแล้วผมต้องไปยึดจุด C ตามในแพ็คไซส์บอก ปุ๊บ บันได บันได ทางไหนวะ ทางนี้ โอเค ขึ้นไป ชุบ มา ก็จะมาเจอกับโหมดฝึกต่อไป ล็อก enemy ล็อกเสร็จปั๊บ ให้เราฝึกหลบ โอเค ฮึบ ย่า โอ้ย หลบได้ไหม โอเค ได้อยู่ ปึ๊บ มาหลบ มาอีกไหม มาอีกไหม เฮ้ย จุ๊บ หลบ เออ ไม่พ้น เฮ้ย หลบอีก เออ ไม่พ้น อะไรฟะ ฮึด เฮ้ย มาอีกไหม มาอีกไหม ฮึบ เออ เดี๋ยวไปซ้าย เอ้ย ไปขวา ไม่ได้ กูถอยหลังก็ได้ เออ หมดแล้วนี่หว่า โอเค ผ่าน ต่อไปเป็น เป็นอะไรเอ่ย ดูกัน คราวนี้ให้เรา อ่า เดี๋ยวนะ โอเค guard break guard break อ๋อ จับ แบบนี้ guard break นะครับ ถ้าสูตั้งการ์ดเนี่ย แล้วถ้าเราจะทำให้การ์ดมันแตกอะ ก็เข้าไปกดปุ่มที่มันบอกนะครับ ตามนั้น มีสวน มีสวนนะเถอะ โอเค ถัดมาคราวนี้เป็น guard break throw อ่า ทำการ์ดแตกแล้วก็ทุ่มนะครับ มันก็ไม่เชิงทุ่มหรอก มันก็เป็นท่านี้ของผมเนี่ย อ่า ท่าตวัดขาถีบ อีกทีไหม อ๋อ แค่ทีเดียวก็พอ โอเค ชึบ อ่า เรียบร้อยครับ นี่เป็นโหมดฝึกธรรมดาขั้นแรกนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะมีนะครับ ให้เรา begin advanced practice ต่อเลยไหม ก็คือจะมีขั้น advanced อีกนะครับ อ่า แบบนี้ผมก็เอาแค่นี้แหละ ให้ดูกันพอของปากของคอเนาะ ก็ อ่า กดดูก็ได้ มันก็จะเป็นต่อเข้ามาเลย ให้ ให้ทำอะไร ให้เราสวน guard break มัน อ่า ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นโหมดฝึกนะครับ ไม่มีอะไรมาก ฝึกเสร็จแล้วเราก็ไปสู้เหมือนที่ผมให้ดูตอนแรกนั่นแหละนะ เออ สำหรับเกมนี้ เฮ้ย ผมลืมเบาเสียงเกมอ่ะ เสียงน่าจะดัง <laughs> ใช่ไหม โอเค สำหรับ part นี้ก็จบเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เอาไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ